ท็อปและไทด์พร้อมทีมงาน ลงพื้นที่ลุยช่วยพี่น้องเมืองเลยแล้ว วันที่ สอง สิงหาคม จากกรณีที่จังหวัดเลยได้เกิดฝนตกหนักตลอดทั้งคืน ทั้ง สิบสี่ อำเภอ ทำให้ในหลายอำเภอได้เกิดน้ำป่าไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน เกิดดินสไลด์ไหลลงมาปิดเส้นทาง รวมทั้งต้นไม้ขนาดใหญ่ล้มปิดเส้นทางในหลายหมู่บ้าน โดยเฉพาะบ้านสงเปือย บ้านหวยพอด ตำบลธาตุ อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย น้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านประชาชน เบื้องต้นเข้าท่วมไปแล้วกว่า ห้าสิบ เรือน และเส้นทางบ้านธาตุปากชม รถเล็กไม่สามารถผ่านได้ รวมทั้งได้เกิดต้นไม้ใหญ่ล้มทับเส้นทาง ส่วนถนนเส้นนาแห้วด่านซ้าย บริเวณภูเก้าง่อม ฝนตกได้มีดินสไลด์ลงมาปิดถนน และอำเภอปากชม บ้านนานกปีด ตำบลห้วยบ่อซึน อำเภอปากชม จังหวัดเลย บ้านโพนทอง ตำบลเชียงกลม อำเภอปากชม น้ำป่าได้ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน เจ้าหน้าที่ได้เร่งออกประกาศให้ประชาชนเก็บข้าวของไว้บนที่สูง ส่วนด้านอำเภอเมืองเลย เมื่อเวลาตีห้า เกิดเหตุน้ำป่าทะลักเข้าท่วมหมู่บ้านสูบ สี่หมู่บ้านกว่า สามร้อย หลังคาเรือน ตำบลน้ำสวย อำเภอเมืองจังหวัดเลย หลังได้มีฝนตกลงมาตลอดทั้งคืน น้ำป่าได้ไหลทะลักเข้าท่วมหมู่บ้าน ประชาชนต้องพากันเร่งขนของไว้บนที่สูง โดยบ้านเรือนบางหลังน้ำทะลักเข้าไปในบ้าน ระดับน้ำสูงประมาณ เจ็ดสิบ เซนติเมตร โดยนายจรูญพานิช นายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำสวย ได้นำเจ้าหน้าที่อบต.และได้ประสานกำนันผู้ใหญ่บ้านเข้าช่วยเหลือบ้านเรือน ขนของไว้บนที่สูง พร้อมกับเร่งสำรวจความเสียหาย นายจรูญพานิช นายกอบต.น้ำสวยได้เปิดเผยว่าฝนได้ตกลงมาตั้งแต่เมื่อช่วงเย็นวันนี้ และฝนได้ตกตลอดทั้งคืน และเมื่อช่วงดึกน้ำเริ่มเอ่อแล้วทะลักเข้าท่วมหมู่บ้าน โดยเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้เข้าสำรวจพบมี สี่ หมู่บ้าน มีทั้งหมด แปดร้อย กว่าหลังคาเรือน น้ำได้เข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนไปแล้ว สามร้อย กว่าหลังคาเรือน โดยได้เร่งแจ้งไปยังกำนันผู้ใหญ่บ้านเข้าช่วยเหลือบ้านเรือนที่ถูกน้ำท่วม ได้ให้เจ้าหน้าที่ทั้งอพปรยกของเครื่องใช้ไว้บนที่สูง โดยน้ำได้ไหลมาจากบ้านสะอาดลายเหนือ น้ำได้เข้าท่วม แล้วกำลังไหลมายังบ้านสูบ และได้รับรายงานว่าฝายที่บ้านสะอาดลายเหนือได้ขาดแล้ว และล่าสุดมีรายงานว่าทางด้านทีมกู้ภัยของท็อปไทย สองพี่น้องครอบครัวบรรลือฤทธิ์ พร้อมคณะมูลนิธิร่วมกตัญญู พร้อมชุดถุงยังชีพ หกร้อย ชุด รถยกสูง รถพยาบาล อุปกรณ์ทางการแพทย์ และเรือท้องแบน กำลังเดินทางไปที่จังหวัดเลย เพื่อให้การช่วยเหลือแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ